ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาเพื่อนๆมาทำซอสไว้ผัดกะเพรานะคะ พอดีว่าเราได้กะเพรามาเยอะเลยค่ะ แต่มันจะเก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้เวลาเวลาเราจะใช้มันก็จะสะดวกด้วยค่ะ พอดีว่ามีน้องเขาเม้นมาว่าอยากเห็นพี่หวานทำผัดกะเพรา จริงๆเราทำลงคลิปไปนานแล้วนะคะ มีผัดกะเพราแล้วก็โหระพาผัดพริกเผา แต่ตอนนี้น้องเขาอยากเห็นเราก็ทำให้ใหม่ค่ะหลังจากที่เราเด็ดแล้วเราก็จะเอาไปใส่ตะกร้าล้างน้ำไว้นะคะแล้วหวานก็จะมาบดกระเทียมค่ะ กระเทียมอันนี้หวานซื้อแบบที่เขาปอกเปลือกมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันสะดวกในการใช้ จริงๆจะไม่หอมเท่ากระเทียมที่เรามาปอกเองหรอกค่ะ ก็เป็นกระเทียมสดเหมือนกันค่ะ แต่ไม่หอมเหมือนเลยที่เราปอกเอง แต่ว่าเราใช้เยอะนะคะ หวานก็เป็นร้านอาหารเราก็จะซื้อแบบที่เขาปอกมาแล้ว มันก็จะประหยัดเวลาเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบดพริกนะคะ พริกอันนี้หวานเก็บใส่ช่องแข็งไว้ตั้งนานแล้วนะคะเวลามันเยอะเราก็จะเด็ดคั่วแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เก็บไว้กินนานๆค่ะ หวานใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ ก็จะเอามาบดค่ะ ก็จะเอาลงไปผัดกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ใบกะเพราจะไม่มีให้กินตลอดทั้งปีนะคะ ก็จะมีช่วงหน้าร้อนนี่แหละค่ะ ที่มันมีเยอะนะคะ พอผัดให้หอมแล้วหวานก็จะเติมน้ำลงไปเกือบครึ่งหม้อเลยค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาล ชูรสรสดีนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงเอาเองเลยค่ะ อันนี้หวานทำเยอะนะคะ ก็จะไม่มีสูตรตายตัวเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาว ชูรสรสดี น้ำตาล น้ำมันหอยลงไปนะคะ หวานจะชอบออกหวานหน่อยค่ะ ที่เราทำเผ็ดนะคะ อันนี้เราทำกินกันเองค่ะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ถ้าเราทำขายเราจะใช้พริกแบบไม่เผ็ดแต่สีสวยๆทำค่ะ นี่ค่ะหวานก็จะผัดเรียบร้อยปรุงรสแล้วหวานก็จะเอามาใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราเราจะใส่หม้อไว้แล้วค่ะ ก็จะเอาเทน้ำซอสร้อนๆลงไปใบกะเพรามันก็จะยุบตัวลงนะคะ ก็จะคนให้ได้ที่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะอย่างนี้พอทำซอสเสร็จแล้วเราก็จะผัดกินกันสักหน่อยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไข่ดาวกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะทำกะเพราเนื้อสับไข่ดาวค่ะ หวานจะไม่มีขายในเมนูนะคะ แต่ถ้ามีคนไทยมาหรือว่ามีฝรั่งที่เขาทานอาหารไทยเผ็ดได้ หวานก็จะผัดให้เขาค่ะ วันนี้เราจะทำเนื้อสับนะคะ หวานก็จะเอาเนื้อสับลงไปผัดให้สุกก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเติมซอสที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ ที่เราปรุงแล้วเรียบร้อยก็เอาลงไปคลุกแค่นี้เองเลยค่ะ สองสาม นาทีเราก็ได้ผัดกะเพราแล้วค่ะเพื่อนๆ พอดีว่าวันก่อนหวานไปสวนผักมานะคะ เราก็ได้กะเพรากับโหระพามาค่ะ ที่หวานลงคลิปให้ดูนะคะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไว้เราก็จะไม่ได้กินนานๆค่ะ เพราะว่ามันจะเสียง่ายมาก อาทิตย์เดียวมันก็ดำแล้วค่ะใบกะเพรา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หวานทำอาหารไทยได้สนุกที่สุดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพืชผักสวนครัวราคาก็ไม่แพงแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราด้วย ทุกสองอาทิตย์หวานก็จะไปซื้อมาเยอะๆอย่างนี้แล้วหวานก็จะมาสรรหาวิธีถนอมอาหาร เก็บไว้ให้ได้กินนานๆ แล้วก็ให้มีการสะดวกในการใช้ หวานก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ มาค่ะเรามาชิมผัดกะเพรากันค่ะ อร่อยมากๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ